กลับมาตามคำเรียกร้อง LEBORN Wedge Gen 2 นี่คือเวจที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคำถามที่ว่าเราจะสนุกกับการเล่นลูกสั้นมากขึ้นได้ยังไง ปี 2010 ทาง USGA ได้ประกาศกฎใหม่ ให้เปลี่ยนร่องเหล็กจาก U Groove เป็น V Groove เนื่องจากร่องเวจ U Groove จะทำสปินได้ดีแม้อยู่ใน rough จึงทำให้กีฬากอล์ฟนั้นง่ายเกินไป ซึ่งหลังจากวันนั้นทำให้เวจในปัจจุบันมีสปินที่น้อยลงกว่าแต่ก่อน LEBORN Wedge Gen 2 จึงถูกสร้างขึ้นมาภายใต้คอนเซปต์ Enjoy Your Game โดยกลับไปใช้เทคโนโลยีร่อง U Groove ที่สามารถทำสปินได้มาก แม้จะไม่สามารถใช้แข่งขันในแมตช์ที่เป็นทางการได้ เนื่องจากผิดกฎของ USGA แต่สามารถใช้ออกรอบหรือใช้แข่งขันในแมตช์ทั่วไปได้ นอกจากความหยุดของร่อง U Groove เรายังเพิ่ม mill ที่หน้าไม้ ช่วยทำให้ลูกกอล์ฟเกาะหน้าไม้ได้ดีขึ้น และมีสปินมากกว่าเดิม 800ถึง1,000 รอบ เมื่อเทียบกับเวจปกติในการตี full swing นอกจากนั้นเรื่องของความหยุดร่องและ mill ของเวจ LEBORN ผลิตจากเครื่อง CNC ที่แม่นยำที่สุดทำให้ร่องเหล็กมีความลึกและคมในทุกร่องทำให้ได้ผลลัพธ์และอัตราการสปินที่สม่ำเสมอ แต่เรื่องของความหยุดยังไม่ใช่ทั้งหมดของเวจ LEBORN เพราะ LEBORN Wedge Gen 2 ถูกพัฒนาขึ้นมาจากปัญหาในการเล่นลูกสั้นส่วนใหญ่ของนักกอล์ฟสมัครเล่น เราจึงดีไซน์ให้เวจมีการชดเชย และลดข้อผิดพลาดต่างๆ ในการชิปมากที่สุด อาทิเช่น การออกแบบที่เป็นในลักษณะ High Bounce ที่จะช่วยให้เหล็กกระดอนขึ้นไม่กิน divot ลึกจนเกินไปทำให้รู้สึกชิปผ่านลูก หรือการระเบิดทรายนั้นง่ายขึ้น และนอกจากนั้นเรายังมีการปาดฐานเหล็ก เพื่อรองรับการเล่นหลายรูปแบบ ทั้งหน้าไม้ square หน้าไม้เปิด หน้าไม้ปิด ท้องเหล็กก็จะแนบสนิททำให้เข้าบอลง่าย และลดอาการ top นอกจากดีไซน์แล้วครับ LEBORN Wedge Gen 2 เลือกใช้วัสดุใบเหล็กแบบ forged เต็มใบทำให้ได้feeling การเข้าปะทะที่นุ่มนวลที่สุด ทั้งหมดเหล่านี้คือเทคโนโลยีเฉพาะที่รวบรวมอยู่ในเวจ LEBORN เท่านั้น และกระแสตอบรับที่ร้อนแรงในรุ่นแรก รวมไปถึงผลลัพธ์จากผู้ใช้ในรุ่นแรกทำให้เรามั่นใจ 100%เต็มว่านี่คือเวจที่จะทำให้คุณ Enjoy กับการเล่นลูกสั้นได้มากยิ่งขึ้น LEBORN Wedge Gen 2 เปิดตัวที่ราคาเพียง 6,900 บาท แต่โปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัวลดเหลือเพียง 4,900 บาทเท่านั้น และพิเศษที่สุดคือสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ยังเห็นวิดีโอนี้ รับสิทธิพิเศษซื้อ 2 ชิ้น แถมฟรีอีก 1 ชิ้น เรามีองศาให้เลือกตั้งแต่ 48 องศาจนไปถึง 60 องศา ด่วนนะครับ มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 50 ชุดเท่านั้น ท่านใดสนใจโปรโมชั่นเปิดตัวที่คุ้มค่าที่สุดของ LEBORN Wedge Gen 2 เพียงท่านทักเข้ามาใน Inbox Page LEBORN Thailand หรือ Line @LEBORN แล้วการเล่นลูกสั้นของคุณจะทำให้คุณ Enjoy your game
หยุดเกิน